ยืดเยื้อค่ะ
มา จนนัดฟังคำพิพากษา
อืม
ผมก็เลยไปเยี่ยม คุณจิตจริงๆใช้คำว่าไปเยี่ยมไม่ได้เพราะแกยังไม่ติดคุกอ่ะ ไปให้กำลังใจ
อ่า ค่ะค่ะ
นะครับไปทักทายกันก็เจอคุณหนิงเจอพี่ๆน้องๆชาว ไทรอัมที่เป็นจำเลย
ค่ะอืม
แล้วก็เจอ ผู้คนนะครับทั้งคนไทยทนทนคนต่างประเทศเข้าใจว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับก็ไปให้กำลังใจกันอยู่ด้วย
อืม ค่ะ
ขาดอยู่อย่างเดียวคือกรรมการสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยครับเขาไม่ไม่มีหน้าที่
อืม ค่ะ
นะครับก็ขนาดคนถูกยิงตายกลางเมืองหลวงเป็นร้อยศพเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีท่าทีอะไร
อืม ค่ะ
เป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองได้ดีมาก คือสิทธิ์ที่จะเลือกทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้
ใช่ อืม
ตามใจตัวเองไม่ต้องตามหลักการไม่ต้องตามบทบาทอำนาจหน้าที่
ค่ะ
ผมกลับมาที่เรื่อง ไทรอัมนะฮะ ก็ไปพบ แล้วก็พูดคุยตัวผมเองเนี่ยมีความมั่นใจว่าคดีนี้ยังไงก็ยกฟ้อง
ค่ะ
ก็เลยบอกคุณหนิงบอกพี่ๆน้องๆว่าคงไม่มีอะไรหรอกคงมีข่าวดีนะครับก็พูดคุยสนทนาวิสาสะกันก็ถามถึงผลิตภัณฑ์ของ
อืม
ไทรอาร์ม
ใช่
คือคนละตัวแล้วนะไทรอัมเนี่ยเขาว่าของเขาไปแต่ว่ากลุ่มนี้เนี่ยพอเขาออกมาเนี่ยเขาก็มาทำไทรอาร์ม
ค่ะ อืม อืม
ก็คือผลิตชุดชั้นในทั้งบุรุษสตรี
ค่ะ
เสื้อชั้นในกางเกงในกันเนี่ยพูดกันง่ายๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ออกวางขาย
ค่ะ
ผมก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง คุณหนิงก็บอกว่าทางต่างประเทศเนี่ย ก็มีขายได้นะพวกสหภาพแรงงานบางประเทศนี่เขาก็สั่งไปซื้อไปใช้
อืม ค่ะ
ส่วนอของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดก็จะเป็นตลาดพี่น้องเสื้อแดงหรือว่าฝ่ายประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวผมช่วยโฆษณาให้
อืม
ก็จะโฆษณาเสียตรงนี้เลยแต่ว่าขออนุญาตไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ <laughs> เพราะว่าแหมเป็นพรีเซนเตอร์กางเกงในเนี่ยมันก็มันก็ต้อง ต้องใส่โชว์นะ
ตอนแรกที่คุณหนิงจิตราส่งข้อความมาบอกว่าเออเดี๋ยวจะได้โฆษณากางเกงผลิตภัณฑ์ในในรายการก็ให้โฆษณายังไงอ่ะจะต้องใส่โชว์เหรอ
ฮะ ก็มันคงไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าจะมีตัวอย่างของเนี่ยเอามาเนี่ยผมผมเอามาแสดงให้ดูในรายการได้นะครับโดยไม่ต้องใส่เองเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
แต่ว่าคือคำว่าไม่ต้องใส่เองไม่ได้หมายความว่า จะไม่ได้ใช้ของไทรอาร์มเขานะครับเดี๋ยวก็จะหาซื้อมาใช้
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันใส่โชว์ในรายการเนี่ยมันก็ มันดูจริงจังไปกับการโฆษณาไปนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็เอาว่ามีเบอร์ติดต่อมีอะไรไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวเบอร์ติดต่อก็จะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มากกว่ากางเกงชั้นในแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือสิ่งที่ได้มาพร้อมกับความยุติธรรมความเป็นธรรมให้กับกลุ่มพี่น้องแรงงานของเรา ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ร่วมเรียกร้องประชาธิปไตยกับเรามาตลอดด้วยนะ
ครับทีนี้ก็มีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ
นะพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมต่างๆนะครับอยากจะอุดหนุนทางฝ่ายสมาชิกของไทรอาร์มเขาก็เชิญได้เลยนะครับฝ่ายประชาธิปไตยก็ซื้อไปใส่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ไม่ชอบประชาธิปไตยก็ต้องนุ่งกางเกงในนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อได้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยไง
ซื้อได้ ใช
นะค่รับไทยทำไทยใช้ไทยนุ่งกางเกงในไทยก็สบาย
ใช่ค่ะมีมีคุณภาพด้วยเพราะว่าตัดเย็บก็เป็นกลุ่มที่มีฝีมือมากด้วยนะคะแล้วก็อีกอันนึงค่ะหนังสือการ์ตูนอยากให้คุณณัฐวุฒิช่วยฝาก
นะครับ อืม ครับ อ้าวพี่เสียไทยรัฐครับเจ้าของคอลัมน์อันลือลั่น
อืม ใช่
ภาพเดียว อธิบายแทนคำเป็นหมื่นๆคำ
ค่ะ
แล้วแหลมคมในเรื่องประชาธิปไตยเป็นอย่างยิ่ง ผมเคยเอาหนังสือพี่เสียมาโชว์นะครับวันก่อนจัดนัดพิเศษเชิญคุณวีระคุณจตุพรมาเป็นแขกรับเชิญ
ค่ะ
ที่เขาใหญ่เอาหนังสือมาโชว์รอบแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ติดหนังสือมาแต่ว่าหนังสือรวบรวมภาพการ์ตูนการเมืองโดยคุณเสียไทยรัฐท่านผู้ชมไปเดินร้านหนังสือแวะเข้าไปหาเลยครับถ้าเขาไม่วางโชว์ก็ถาม
ค่ะ อืม
ไปถามหลายๆร้านเดี๋ยวเขาสั่งของพี่เสียไปวางขายเองอะนะครับบอกว่าหนังสือรวมการ์ตูนเสียไทยรัฐมีไหม
ค่ะ อืม
อยากซื้อนี่ก็อุดหนุนกันได้
ค่ะ
เพิ่งได้ทราบข่าวว่าพี่เสียมีอาการป่วยนะครับก็ฝากเยี่ยมทางหน้าจอด้วยนะครับเดี๋ยวจะโทรไปเยี่ยมอาการหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
นะก็ได้โฆษณาแล้วครับไม่คิดค่าโฆษณาใดๆนะครับ
ไม่คิดค่าโฆษณา
แต่ว่าถ้าชุดชั้นในก็ทรายอาร์ม ถ้าหนังสือการ์ตูนการเมือง
ค่ะ
ก็เสียไทยรัฐ
อืม
เวลาอ่านหนังสือก็สามารถจะใส่ชุดชั้นในได้ นะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวทรายอาร์มเนี่ยจะเอามาให้โฆษณาเนี่ยผมผมยินดีครับ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าหนังสือการ์ตูนของคุณเซียไทยรัฐนี่ก็อ่านแล้วแล้วก็ได้ลายเซ็นจากคุณเซียมาด้วยนะก็ได้พบกันนะคะเมื่อสักสองสามเดือนก่อนนะคะ
ครับ อืม ครับบางคนก็ถามผมประสาซื่อครับถามว่าคุณณัฐวุฒิ เสียไทยรัฐนี่เป็นอะไรกับเสียรังสิต ผม ผมบอกว่าเอ๊ะมันปัญหาอย่างนี้นี่มันเป็นปัญหาใหญ่ของชีวิตผมเหมือนกันนะ <laughs> ก็เขาคงไม่ได้เป็นอะไรกันละครับอาจจะเป็นลูกค้ามั้ง <laughs> คือเสียไทยรัฐเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าเสียรังสิตหรือเสียรังสิตอาจจะเป็นลูกค้าซื้อหนังสือเสียไทยรัฐ
ค่ะ
น่าจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆมีความสัมพันธ์ยังไงแต่ว่าที่แน่ๆทั้งพี่เซียแล้วก็พี่หนิงแล้วก็ทรายอาร์มเนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในอุดมการณ์ประชาธิปไตยแล้วก็ร่วมต่อสู้กับพวกเรานะคะ
ครับ บางคนถามผมอีกคุณณัฐวุฒิ เนนคำเนี่ยเป็นอะไรกับอุ้ยคำ คือก็ไม่เกี่ยวกันอีกครับเพราะอุ้ยคำแกเป็นคนแก่ท่าทางใจดีลูกผัวบ่มีเป็นที่เอ็นดูรับอันนั้นเพลงคุณจรัญมโนเพชร
ค่ะ
ส่วนเนนคำก็อย่างที่ว่าครับหน่วยงานเขาตรวจสอบอยู่
อ่าใช่ค่ะสำหรับวันนี้ได้พูดคุยกันหลากหลายประเด็นนะคะก็อย่างที่บอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามความจริงแล้วก็รู้เท่าทันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณณัฐวุฒิเหมือนอยากจะพูดอะไรอีก
ครับ ไม่ครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิมากที่มาร่วมดำเนินรายการนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์คุณณัฐวุฒิใส่เกลือและทีมงานเอเชียอัปเดตทุกคนต้องขอบพระคุณในการติดตามนะคะพบกันใหม่กับอยากมีเรื่องให้คิดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เรื่องมีหรือเปล่า อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมอง อารมณ์นักเลงอารมณ์สยอง อารมณ์จองของอยากเอาของจริงเว้ยมีเรื่อง